ใครแอบส่งความคิดถึงอันหนักหน่วงมาให้คุณขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดิน คนธาตุไฟ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มีความเข้มแข็ง มีความอดทน มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังมากๆนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่ค่อยเป็นค่อยไป มีการเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ อ่อนน้อมถ่อมตน มองโลกในแง่ดีนะคะ มีความจริงใจ เป็นคนที่อ่อนน้อม เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ เชื่อมั่นในรักแท้ หรือว่ามีคนที่อยู่ในใจก็ได้นะคะ หากว่ามีคนที่อยู่ในใจก็ค่อนข้างจะรักมั่นคง รู้จักกันมานาน รักเดียวใจเดียวมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่แอบส่งความคิดถึงอันหนักหน่วงมาให้คุณขอพลังงานของเขาหน่อย หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ มาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนที่จิตใจดี มองโลกในแง่ดี มีความรัก มีความจริงใจให้กับคุณ เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ แคร์ความรู้สึกของคุณ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณ เขาจะยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจมอยู่กับปัญหาอุปสรรคนานนะคะ เป็นคนที่มีพลังกำลังใจที่ค่อนข้างดี พบเจอปัญหาอุปสรรคก็คือพยายามที่จะหาทางออก หรืออาจจะหมายถึงเวลาที่มีปัญหามีอุปสรรคเป็นคนที่ไม่เก็บปัญหาไม่ดองปัญหาจะเป็นคนที่เคลียร์ไปเป็นเรื่องๆก็ได้นะคะ เป็นคนรักที่ดีต่างคนต่างจริงใจต่อกันมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงแอบส่งความคิดถึงอันหนักหน่วงมาให้คุณนะคะ ทำไมคนคนนี้หรือว่าคนรักของคุณคนนี้ถึงแอบส่งความคิดถึงอันหนักหน่วงนี้มาให้คุณเพราะอะไร มีความลับ มีบางสิ่งอะไรที่บอกคุณไม่ได้นะคะ ครอบครัวนะคะ อาจจะมีแผนการบางสิ่งบางอย่างที่วางแผนไว้ในใจ แก้ไขปัญหา เปิดเผยนะคะ พูดคุยนะคะ กำลังแอบทำอะไรอยู่ แล้วก็ไม่ได้บอกคุณนั่นเอง เป็นพลังงานของการเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากเขา เขากำลังจะบอกข่าวดีอะไรให้กับคุณบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้เก็บไว้ซ่อนไว้ยังไม่ได้บอก เป็นความสบายใจ เป็นความหวัง เป็นความฝัน เป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่ต้องการอยากได้อยากมีด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหตุผลที่เขาส่งความคิดถึงอันหนักหน่วงนี้มาให้กับคุณดีมากๆ เจ็ดดาบที่ขึ้นมาแม้จะไม่ได้บอก แต่มีเกณฑ์ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์แล้วก็เก็บต่อไปได้อีกไม่นานนะคะ เพราะความจริงค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หากว่าคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยความรักดีมากๆ เขาอาจจะกำลังเก็บความลับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเตรียมที่จะบอกกับคุณก็ได้นะคะ เพราะพลังงานของ The Empress ใบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงท้องเนาะ หากว่าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ บางทีเขาอาจจะกำลังเตรียมบางเรื่องราวที่จะเซอร์ไพรส์คุณ แล้วก็เป็นพลังงานของครอบครัวการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยนะคะ เป็นการอยู่กับปัจจุบัน เป็นการแก้ไขปัญหาการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของการแอบมองแอบตาม แอบส่องเพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เขาได้รู้เรื่องราวของคุณ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณ แล้วก็ The Star ก็เป็นความหวัง สิ่งที่คุณทั้งคู่ต้องการนั่นเองนะคะ หากว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนก็มีเกณฑ์มากๆว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการมีลูกการสร้างครอบครัว แต่หากว่าสถานะยังไม่ชัดเจนก็มีเกณฑ์มากๆนะคะว่าความสัมพันธ์จะมีความชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตัวเขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงคุณที่สุดนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่กันคนละที่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน แต่หากว่าอยู่ใกล้กันช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างในส่วนตัวของเขาที่เขาจะต้องรีบแก้ไขนั่นเองนะคะ หากเคลียร์อะไรได้ หากสถานการณ์ดีขึ้น สิ่งที่เขาจะบอกกับคุณก็คือข่าวดีของคุณแล้วก็เขานั่นเองนะคะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณทั้งคู่สามารถยิ้มด้วยกันได้ แล้วก็มีความสุขด้วยกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ